ผู้สมัคร สส.เพื่อไทยแจ้งความเอาผิดมือดีพังป้ายหาเสียง แล้วติดของพรรคอื่นทับค่ะ วันนี้ 29 ธันวาคม 2568 นายพงศกร รัตนเรืองวัฒนา ผู้สมัคร สส.กรุงเทพมหานครเขต 14 บางกะปิและวังทองหลาง เบอร์ 2 พรรคเพื่อไทยค่ะ ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวว่าป้ายหาเสียงของตนเองถูกทำลายค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ บริเวณปากซอยนวมินทร์ 21 พร้อมทั้งตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด พบว่าเมื่อเวลาเที่ยงคืน 19 นาทีของวันที่ 25 ธันวาคม มีกลุ่มคนจำนวน 4 คนค่ะ ได้ลงจากรถกระบะสีขาว ได้ลงมือกระชากและทำลายป้ายของนายพงศกรจนเสียหาย และนำป้ายของพรรคอื่นมาติดทับแทนที่ นายพงศกรกล่าวว่า ตนเป็นผู้เสียหายจึงรีบเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอเรียกร้องความเป็นธรรมและความถูกต้อง ซึ่งการกระทำดังกล่าวได้สร้างความเสียหาย เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และไร้มารยาททางการเมือง ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามค่ะ การทำลายป้ายหาเสียง มีความผิดตามกฎหมายอาญา ฐานทำให้เสียทรัพย์ มาตรา 358 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN